สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุชาวดีสุขเมตตา ชื่อเล่นชื่อแป้ง อยู่ม.2/1ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชดาแก้วผึ่งชื่อเล่นชื่อพลอยอยู่ม.2/1ค่ะ
วันนี้เรามาดูความคืบหน้าของการเรียนรู้นอกห้องเรียนในหัวข้อเรื่องอะไรนะคะ
Organic Vegetable by STEAM ค่ะ
เราไปดูความคืบหน้าของแต่ละห้องกันเลยค่ะ
ผ่านไปแล้วนะครับ1สัปดาห์ กับการปลูกต้นไวท์ล็อกเก็ตนะครับ ห้องม.1/1ได้มีการเจริญเติบโตของต้นแล้วนะครับ จากต่อไปนี้เราจะใส่ปุ๋ย AB นะครับ จากบ่ออนุบาลเป็นบ่อปลูกนะครับผม
สวัสดีค่ะ ห้องเราห้องม.1/2ห้องครูสโรชา
แสนเมือง
พวกเราปลูกผัก red oak ผ่านไป1สัปดาห์ ห้องเราปลูกผัก red oak เป็นที่น่าพอใจมากค่ะ
Red Oak เจริญเติบโตเป็นอย่างดี และในลำดับต่อไป เราจะดำเนินการปลูก Red Oak ลงบ่อ
แล้วมาติดตามชมกันนะคะ
ครับผมเด็กชายนภัสสามารถครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงโคตสีค่ะ มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายจินุดับฟิวครับ มาจากชั้นมัธยมศึกษาม.2/1ครับ
สวัสดีค่ะครูวิทยาขวัญพัฒน์ค่ะ เป็นครูชั้นม.2/1ค่ะ
ผ่านมา1สัปดาห์ครับ การเพาะปลูกต้นแรดฟอรัสของเราครับ เป็นที่น่าเสียดายมากครับ เพราะว่า โฟมครับ
สาเหตุที่ต้นไม้ไม่เกิดนะคะ เพราะว่าน้ำไม่ถึงโฟมทำให้ต้นไม้ไม่เกิดค่ะ
ซึ่ง มันไม่งอกเพราะว่าโฟมมันรั่วนะครับ ก็เลยน้ำมันออกจากโฟม ตอนนี้น้ำมันไม่ถึงต้นไม้นะครับ
ค่ะปัญหาของเราคือน้ำเนี่ยที่จะให้กับต้นไม้เนี่ยมันไม่เพียงพอนะคะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยไม่สามารถเกิดได้นะคะ
ผ่านไปแล้วนะคะ1สัปดาห์สำหรับการเพาะต้นกล้าของม.2/2เป็นหน้าที่พอใจมาก ต้นกล้าเจริญเติบโต ในลำดับต่อไป เราก็จะ นำลงบ่อปลูกและในถัง นี้ มีการผสมปุ๋ยและน้ำ มีการผสมน้ำและปุ๋ย AB
ในอัตราส่วน2 cc ต่อน้ำ1ลิตรแล้วมาติดตามความเจริญเติบโตของสัปดาห์ต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ ผ่านไปแล้ว1สัปดาห์นะคะสำหรับการเพาะปลูกต้นกล้าของม.3/1เป็นที่น่าพอใจนะคะ ที่ต้นกล้าเนี่ยมีการเจริญเติบโต และในลำดับต่อไปนะคะ เราจะนำมาลงปลูกในบ่อถังใหญ่กล่องนี้นะคะ แล้วมีการผสมกับน้ำปุ๋ย AB ในอัตราส่วน2 cc นะคะ ต่อน้ำ1ลิตร แล้วเรามาติดตามการเจริญเติบโตในอีกสัปดาห์หน้านะคะ
สวัสดีค่ะ ผ่านไปแล้ว1สัปดาห์สำหรับการเพาะต้นกล้าของผักคอสของชั้นม.3/2 เป็นที่น่าพอใจมากค่ะ ต้นกล้ามีการเจริญเติบโตในลำดับต่อไปเราก็จะดำเนินการลงบ่อปลูกในถังใหญ่
นี้แล้วมีการผสมน้ำกับปุ๋ย AB ในอัตราส่วน2 cc ต่อน้ำ1ลิตร แล้วติดตาม ความเจริญเติบโตของสัปดาห์ต่อไปนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการติดตามการเจริญเติบโตของผักแต่ละห้อง ซึ่งแต่ละห้องมีประสบปัญหาแตกต่างกันไป
และสัปดาห์หน้าเรามาชมการแก้ปัญหาและการเจริญเติบโตของแต่ละห้องกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ